ครับก็ทักทายเพื่อนๆนะฮะ อยู่ที่อุดรธานี กำลังจะไปทำงาน ฝนก็ชอบตกตอนกำลังจะออกไปทำงานทุกทีเลย <laughs> ฝนตกนะฮะที่อุดรธานีนะครับก็ ตกนานแล้วแหละ เปียกปอนกันไปนะครับก็ นี่แหละนะฮะวิถีชีวิตของ คนรถไฟ <laughs> นะฮะลืมเอาร่มมาด้วย นะครับลืมเอาร่มมาเพราะว่าไม่ได้ดูไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศนะครับก่อนออกมา <coughs> ก็เลยสภาพแบบนี้แหละนะฮะ นะครับฝนตก ระรึมระรึมนะฮะหรือว่าตกปล่อยๆก่อนหน้านี้ก็ตกแรงนะฮะตกแรงไปรอบนึง นะฮะแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มเบาแล้วก็เลยฉวยโอกาสเอาช่วงจังหวะนี้ นะครับออกมาเพื่อจะมา รอทำขบวน ห้าสองศูนย์นะครับ จาก อุดรไปหินลับ ของผมเป็น เวรแรกจากอุดรไปขอนแก่น ก็ ต้องออกมารอนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกมาอีกระลอกนึงนะฮะจะแรงกว่านี้แล้วก็จะออกมาไม่ได้อีก <laughs> นะฮะ เดี๋ยวจะต้องวิ่งเปียกฝนออกมา ชุ่มฉ่ำอีกนะฮะไม่ได้เอาร่มมานะครับก็ เสี่ยงต่อการเป็นไข้มาก <laughs> นะ ปีนี้ ก็ยังไม่ได้เป็นไข้เลยตั้งแต่โควิดมาก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ป่วยเลยนะฮะไม่กล้าป่วย <laughs> นะฮะเดี๋ยวโควิดซาลงแล้วก็จะลองป่วยดูอีกสักรอบหนึ่ง <laughs> นะแต่ไม่ป่วยเลยก็จะดีกว่านะฮะเพราะว่า คงไม่มีใครอยากป่วยเนาะ นะฮะ แต่สภาพอากาศนี่มันแหมมันมันน่าเหลือเกิน <laughs> ตอนนี้ก็นิดหน่อยฮะนิดหน่อยคือเป็นไข้นิดหน่อย นะครับก็กินยาไปแล้วแหละเป็นตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้ว นะครับวันนี้ ถ่ายบรรยากาศสถานีรถไฟอุดรธานี ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับก็เป็นย่านสถานีที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็โล่งๆนะฮะ วันนี้ก็ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องของปริมาณของรถสินค้า นะจริงๆก็ กะว่าภายในอาทิตย์นี้นะฮะจะ เปิดจองเสื้อนะฮะแต่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าจะทันไหม นะครับ เดี๋ยวจะส่งแบบ เสื้อให้ทางร้านแล้วก็ เดี๋ยวจะแจ้งข่าวเพื่อนๆทางในชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะครับติดตามก็แล้วกัน โอเคนะครับก็ ขบวนสี่หนึ่งแปดไปแล้วนะครับสี่หนึ่งแปดไปแล้วตอนนี้เงียบเหงามาก ที่สถานีอุดรนะครับ นู่นแหละนะครับหัวรถจักรขบวนห้าสองศูนย์ จอดรอนะครับเพราะว่าวันเนี้ยขบวนห้าหนึ่งเจ็ดกับขบวนห้าหนึ่งเก้า ไล่กันมาสองขบวน ทำให้ลงสูบถ่ายนั้นสูบถ่ายไม่ทันก็เลยขบวนห้าหนึ่งเก้ามาทีหลังก็เลยต้องรอ ขบวนห้าหนึ่งเจ็ดสูบถ่ายเสร็จก่อน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตาม รับชมนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ ที่สถานีอุดรธานีเมฆครึ้มนะฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับบรรยากาศที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ